Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
ขาว ตับปูด
<coughs> สวยมาก
จะได้ยิงเลย
กูสู้ไม่ได้นะ
ขาวแดง
ตัวกูสู้ลูเซียนไม่ได้ต้นเกมอะ
อือหือ ก็ช่วยกันโป๊กไปอะสู้ไม่ได้ก็โป๊กโป๊กไป ฝากไปยืนก่อนจะรีวิว skin ดูความสวย
ตัวกูมันช้าต้นเกม
ฝากไปยืนแป๊บนึง ขอยืน ขอดู recall ก่อน
ไหนดูสิเป็นคริสตัล
สวยอะอยากได้
สวยสวยสวย
เติมเลยว่า
การเล่นทีมพี่สาวแอบเสี่ยว พี่ชูเหรอ
ไม่ถ้าเติมมันจะไม่มีเวลาเก็บนะ
มึงดักกูในนี้ปะเนี่ย มันอย่างน้อยเรามีฮิวอ่ะ ถ้าเราจะไฟกันอ่ะ
We pray to believe in unity, forgetting it is only the unity that matters.
ไม่ต้องแอบเสี่ยวก็เสี่ยวเลย เสี่ยวกับพี่ชู สวนไปเลยสักเม็ด เอาที่อย่าไปให้มันยิง มาเร็วเราจะส่องแล้วมาเร็ว อีกตัวหนึ่งมาเร็ว
They think me cold. I have seen things the Southerners cannot imagine.
มาเลย มาเลยกูยิงให้ มาเร็ว เป็นไงล่ะอีเหี้ย
จะเข้ากันเลยเหรอ
มีหวาดไหมหวาดข้างหลังไว้ด้วย
แล้วโดนตัวเดียวเลยนะ
เทรดได้เพราะว่าคาเรนไม่ได้ไป
เออ
เออ
นี่ นี่ กูยิงนะคะ กูยิงนะคะ กูยิงนะคะ
เฮ้ย
มันลึกจังเลยอ่ะวะ
มันมันไม่ค่อยดันมินเนี่ยน
เออ
เอ๊ะปล่อยมันเร็ว
จบ
คิดหมดแล้วคิดหมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันเร็วอัพพอดีสัตว์
จบ เป็นไงล่ะ แฟดอีกไนท์ชอบไหมล่ะแบบเนี้ย
มันไม่เอามันไม่มันไม่นี่เลยอ้วน
จบ
เออ
ไม่กล้าบวกกันเลยเหรอแทงยากเฮ้ยระวังเลนล่าง
เฮ้ยมีคนมา
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย ถ้าตายก็ตายคนเดียว
โอ้ไม่มีวอร์ดเหรอ
ไม่มีฮะ
มากูช่วยตี
ตัวป่ามันมา
กูช่วยตี
ป่ามันอยู่ล่างเลย
โอเค
เออ หนีไปเลย หนีไปเลย ถ้าตายก็ตายคนเดียวนะ กดกดแล้วยิง <coughs> ทำดีแล้วล่ะ <coughs> มันมาข้างล่างก็ทำอะไรไม่ได้
สกิลไม่มีสกิลมัน นาน
Close they can get.
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันจะวิ่งไหนมาเหรอ
ใช่ มันออกมาเหมือนกัน พี่ชูได้นะ
อ๋อ
ได้ได้ได้
น่ะ
เอ้ย
เกือบอีสัตว์
<laughs> อะไรอะนิดเดียวพี่ชูบุญบารมี
มันเหมือนจะแฟดเหมือนกันอีกไนใส่ด้วย
ไม่มันมันมันแฟดมาตี แล้วก็มันเหมือนชะงักแป๊บนึงอะแล้วเธอก็เลยได้ตีทีหนึ่ง
Goddess Avarosa,
ถ้าเธอตาย ตั้งแต่มันแฟดอะก็ไม่รอดละ
I say I hear her voice.
ว้ายมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนกัน
มีหวาดไหมล่ะมึง
กูวอร์ดก่อนกูวอร์ดก่อน
นี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้แบน
เอาอีกแล้ว
Worthy of
ชนะช่วยด้วย
อ่าเอ
your.
หนีได้อยู่ เฉียดอะ กำลังไปกำลังไป
คนที่ไม่ได้คือกูค่ะ คนที่ไม่ได้คือกูค่ะ
กูตาย
คนที่ไม่ได้คือกูค่ะ
มันดักกู กูจะไปวอร์ดไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
กดโกดใส่กูค่ะ อีนี่ไม่มีแฟด
I tell your
กดโกดไปแล้ว
เนี่ย
tribe, they are all.
อ้าวเมื่อกี้โดน
เกือบแล้วมันเนียนเสียง
เมื่อกี้โดนสี่สามตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่อันติโดนหมดเลย
แต่ซาน่า
โอ้ย อ้วนไม่ไม่มีใครมา
ซาน่าไม่โดน
จะตายแล้ว
สวยมากซันน่า
ซาน่าอีกทีนึงเออ ติดครับ
โกดแล้ว
ไซล่า เป็นไงล่ะอีเหี้ยจังไรนะมึง
คลิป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 
ก็เล่นอยู่นี่
พี่ชูจะไม่มี
พี่ยิง
ไปป่า
อันติ
นกไปพี่ยิงนกไป
ละ
เอาได้นะโดนล้อมแล้วเนี่ยโดนล้อมแล้วเปิดได้แล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะเยซันน่าจะโดนแฟดอัน
มันสองกับสี่อ่ะสองสี่อ่ะ
เอามา
ติปะ
วันเอาไอ้นั่นก่อนก็ได้
เฮ้ยสามแล้ว
มาอยู่มาอยู่มาด้วยมาด้วย
โดนว่ะ โดนอ่ะ
Only change, granted
อันตีสามวิ
มัน
Valencia.
ตัด ตัด ไม่ต้องตัดก็ได้แต่ว่าเอ้า
พี่ชูฉันอยู่ฉันอยู่
เออ
พี่ชูฉันอยู่
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
มันอันตียัง
ยังไม่อตินะการเล่นอ่ะ
สามรอบแล้วมันมาสามรอบละ
เออข้างบนเขาทำอะไรกันไม่รู้ยี่ดอกเอาแล้ว
<laughs> อีกไหนแล้ววะ
I am a war mother,
มันกดใช้ก็เลยกดตาม
only because no one else will do what must be done.
<laughs> กดมากด กลับไม่โกง
มันตัดยังอติ
ยังยัง
เดี๋ยวฉันเปิดอันด้วยอันตีให้รอแป๊บ ฉันว่าเอาไซล่าน่าจะง่ายกว่า
นี่แน่
เดี๋ยวฉันไปเคลียร์หวานให้หลบไป นี่ไงไซล่าเอาไซล่าไหมล่ะ
เฮ้ยได้ไงได้ไง เอาได้นะ ไม่รู้มันมีวอร์ดอะไรเปล่า
จบมาเดินล่านอะไรแถวนี้อีควาย
โอ้ยหายนะคะ
ได้นะ
เพราะมันถึกกว่าคืออะไรวะ
ลูนเหรอ
อืมอืม
ไม่หรอกของมันเยอะกว่าต้องต้องมีรองเท้าด้วย
รู้รู้เรื่อง เพิ่มรองเท้าด้วยใช่
เอ้ยป่าโดนอีเหี้ยกูเพิ่งเห็น
สวยเร็ว
Except by us.
โดนแน่
กูยิงได้นะ
โดนแน่ เหี้ย ฉับฉับฉับ
กูยิงได้นะอีสัตว์
เอาแม่ง
ติกูไม่ออกเลยกูฉับเรา โอ้สักเปลี่ยนแล้ว
กูแทงบ้านไปแล้วกูแทงบ้านไปแล้วออกมา
มันคอนโทรลเลอร์
อีไซร่าทำอะไรไม่ได้หรอกมันโง่
ล็อกไม่โดน
And I
วอร์ดตรงนี้
spirit and fireborn. All shall your
นี่อุ้ยแฟด
แปดว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ชูแฟดก็ดีแล้วเฮ้ยข้างบนอ้ายเหี้ย
กูติดคารินอ่ะ แล้วก็มีโลด้วย
อีแบนนี่คือเจอหน้ากูตลอด
My people
โอ้ my god
อยู่ในนี้แน่เลยอีเหี้ย
เลย
hardship.
อ๋อนี่ไง
ไม่คุ้มเลย
อาร์ตี้เอาปะ
หนีได้อยู่
ตี ใต้บ้านก็ได้นะอาร์ตี้
ติดเขาปะเนี่ย
สวยมาก
แค่ปุยหน่อยนะคะ
เป็นไงล่ะอีสัตว์นรก
กาเลนอยู่บน
ทำไมลูเซียมันไม่ออกรองเท้าวะ
มันอยากรีด damage หรือมั้งมี ulti นะเอาปะ
จะเอาเตะ กูยิงแล้ว
อีสัตว์ยิงก่อน ulti กูอีกหรอแต่กูก็ยังโดนอยู่ดีเพราะกูแม่นเกิน
โดนด้วยไหวเหี้ย
เฮ้ย
อ่าแล้วเอา
ไปเจอกาเลน
ไปละ
The two
กูไม่รอหรอกให้มึงไล่
โดนเฉยเลย
ไปก่อนเลย
So we may complete our labors and die with our eyes open.
เฮ้ยอีแอมมันบ่นเฮียอะไรเนี่ย
ปล่อยลีดเดอร์
อือหือ
ว่าย
เว้ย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 
ไปเทเลพอร์ต
ระวังระวังไอ้การเล่นการเล่นกลางนะ
เว้ย กำลังไปกำลังไปนี่มีอีกไหนอยู่
กำลังไป
หนีไปไหนล่ะอีสัตว์
เรามันเรามันสวนนะคะ
Face death.
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ย
กูก็หวาดได้มึงเคลียร์ได้มึงกูก็หวาดได้เหมือนกัน
เอ๊ะ
อุ้ยหน้าเข้า
แล้วโอ้โหตรงนี้
อันติฉันสิบห้าวิ
เอาได้นะ
อุ้ยโดนโดน
วิ
จบ
อืมตายได้ไงกู
ไปไหนนะ
กูโดนเบิร์ดกูจะตาย
กูไล่ตีเวยอยู่กูเป็น support กูไปแล้ว
แปด
เป็นสปอร์ต
ลูเจียนมานะลูเจียนมา
บึ้ม ไม่มีแฟด
ไม่โดนเปิด
แบนแบนแบนจะยิง ulti อ่าไม่โดน
อุ้ยมันรู้มันรู้ทันวะ
อ่ะ รู้ได้ไง
น่าจะมีวอร์ด
แฟดอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
แปดเฮ้ย
I dream of a nation for my people.
เอ้า
โอเคมันไปละ
อะไรวะ
ไปไปกันเถอะ
มังกรมังกร
มังกรมังกรมังกร
โยกไปโยกมาเนี่ย
แล้วไหนมันจะดัก หมันไส้เนี่ยมันจะดัก
ไม่ก็ร้อยแสนน่ารักเอ้ยไม่ร้อยโลนะคะฝั่งไหนน่ารักเนี่ย
โอ้ยมังกรหินปะ
นี่ไง
ถ้าวันเล่นแพ้คนก็ไม่แปลกแล้วตอนเนี้ย
มังกรดินแล้ว
มันแฟดไปแล้วนี่ใช่ปะ
พาร์ทยา
อันติฉันยี่สิบวินะอดทนไว้แป๊บ
ทำร้ายฉันเลย
เองเออ
พี่ไปได้ก็ได้เอพี่เอาเลย
ไม่เอาไม่ตีไก่ตัวนี้เฮียนี่มันตีนาน ตีไก่โคตรนาน
You would challenge Iceborne?
อันตีห้าวิ
กลางเหรอ
ใช่
มาแล้วเต็มเต็ม
เหี้ยไม่โดนเลยสัตว์นี่
อันตีอันตีมี อันตีมี
เหี้ย
อันตี อันตีมี โดน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไม่โดน โดนที่อะไรอีกสัก
เอา
ไปบ้าน
โดนแปลว่า
โดนการเล่น โดนการเล่น
นิดเดียวอาร์ตี้อาร์ตี้
สวยมาก วิ่งกลับมากูตี
สวยรวย
ไม่ต้องวิ่งกลับมาหรอก ไปไหนก็ไปไป
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ยไซร่าได้ ดีแล้วล่ะ อย่าให้คนอื่น
ไอ้ห่ากู
Spirit, reveal our way.
แม่งเฮ้ย
การเล่นเฮ้ยเอาเลยเรา
เออต้องออกกันเวทสักอันวะรำคาญ
ซาน่าไปเอาบูไปลูกไป
เยี่ย
<laughs> ไปเลย
คือเลือดหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้กรีดนี่
เมื่อกี้ไป
ฉันมาฉันอยู่ ฉันอยู่
พัดกระโดดอย่างนี้ได้ไหมพัด
วอร์ด
แจ๊คค่ะ
สู้
อ๋อย
ฟันฟันสะบันสะบัด
รอดละ
เน้นๆ
ซาน่ามาเอาบูลูกมา
บอกกูเข้ามันสู้ไม่ได้
เห็นไหมล่ะมันออกอันนี้แหละเห็นไหมล่ะมันตีไว
ได้ ได้ตัว
ไอ้เหี้ย
ตัวปั๊มแตกเมตายอยู่
ยิ่งตีไวรู้สึกยิ่งตีไวยิ่งหมุนแรง
แต่ยิงอันติเข้ากลางคิดว่าโดนไหม
ใช่ใช่เออมันขึ้นเลย
คิดว่าโดน ยิงอันติไปแล้วค่ะ
ไหน
มัน
อ๋อหยิบไปแล้ว
โดนก็เอา
I loved my mother.
มันถึกอยู่นะคะ
I loved my
ไปแล้วปะ
ค่อนข้างที่จะถึก
battles.
โดน
โป้ง
I loved my
ว่วงออกไป
This love that I fight.
มันเป็นลูกข่างเลยตอนนี้ตอนนี้
ยีดอกทองนะเดินมารับแทน เดี๋ยวการบ้านให้
แล้วพี่จูที่สามารถกันอติไอ้เหี้ยนั้นได้
อันติมาแล้วพร้อมยิงอีกรอบ
Not forgive.
แต่ไม่ได้
พูดเล่นนะพูดเล่นนะพูดเล่นนะ
เอาเลย มาเอา
เร็วไปเกินปะจะยิงใครอะ
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยคืนนี้
We must press on.
แบนอยู่ข้างล่างนี่เกือบได้อีสัตว์
ไอ้แบมมีเลยไว้เหี้ยกูอยากฆ่าแม่งมากเลย
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยกูโดนแล้ว
ไม่รอดหรอกเลือดเหลือน้อยขนาดนั้นแล้วมัน
ตัวเฮีย
Praise Orn, the Firebringer.
กด skill ปุ๊บ กู
I ask for your wisdom, Firstborn and Forge Lord.
กด item ปุ๊บกูเดินไม่ออก เลย
อย่าไปอย่าไปหาหนีนะหนียากสุดละเกมไอ้เหี้ยเนี่ย
มันมีหวานหรือเปล่าลูก
มันนันติละ
โดยเฉพาะไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่มีอันติ
วิ่งมาสับแล้วก็หมุน
มันมี
เอ้ยแบนอยู่
ตายเลย
มันมีไปกลางนะกาเรนระวัง
ข้างล่าง
อุ้ยโดนด้วยอย่าไปกลัวพัดฟันฟันสะบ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 ันเร็วๆอี้นิดเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้
ติดเลือดไหลปะ
ย ไม่
อุ้ยมันรู้ดีว่ะ
มีหวาด
มันมันจะมีหวาดตรงนี้ด้วย
Gods and spirits guide us, but our lives are our own.
ไปไหนกันหมดวะ
บนอีกแล้ว
ยังไม่ได้ไออีเลยถ้าได้ไออีนี่ก็น่าจะได้ได้อี
เมาเลยจันหน้าพี่ไม่เอาหรอก
ก็เลยค่ะพี่เจ๊พี่เจ๊
โอเคถ้าไม่เอาพี่เอา
เอาเดี๋ยว
โอ้ยฟันล่าง
Feel winter's sting.
โอ้ธนูสวยนะเนี่ย เวลากด skill พี่ชูระวังตรงกลาง
มันตีระวังไว้นะ
เริ่มจากอีเวน
<coughs> ดูวาดวัด
เฮ้ย
อะไรอีกอะ
โอ้โห
ดักเหรอ
ใช่
มันคอนโทรไง
เมื่อกี้
อีไซล่าเอ้ยมีเว่ยมีพี่มี ulti อยู่
ยิง skill ไปแล้วนะยังไม่มา
ไซล่าอยู่ในนี้หรอ
ยิง skill ไปแล้วยังไม่มา
เรียบร้อยรับก่อน
เออ
เรามังกร
ตัวปั๊มสแต็ก
อีไซล่าโง่สุดอะ อ๋อเจ็บ อีเว่ยมันจะ stack
เบื้องอุ้ย
อะไร
มันตีสิบวิอ่ะ
อีควาย
อุ้ยแรงมากพัด ตกลง
กาเลนกาเลนอยู่ข้างล่างนะ
ลูเซียก็ยังไม่ออกนะ
ดูนี่กันเนาะ
กาเลนอยู่ข้างล่างนะ
ต้องกด skill ผิดดิสัตว์
การเล่นการเล่นอยู่ตรงนี้การเล่นอยู่ตรงนี้
มันอยู่ข้างหลังนะมันจะอ้อมเอาข้างหลังนะ
การเล่นอยู่ตรงนี้
เราก้นก่อน
พี่ชูวิ่งมาพี่ชู
โอ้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 
อ๋อ
โดนพี่ชูไหมมีไหม
โอ้โอ้ อีกไนโดนอีกไน
เงินโดนอีกไง
มาแล้วมาแล้วมาละ <coughs> ดูได้ของอะ สวยมากอันนี้คือแม่นเกินอันเนี้ย
เออ
ใช่
วันวันไม่ทำอะไรรอ sniper แต่คน
ไปเล่นเกมไปเล่นเกมยิงปะ
มันก็เล่นเกมอยู่ตรงอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
แรงมาก
มันมีอันนี้แล้ว
ตอนแปดกลัวมันแปด
เกาะ
บริกแต่เด
ยาก
สวย
ว้
สวย
ฐานะจบ
า ว
จบ
ไม่มีป่าหรือว่าร้านสบายสบาย
ยิกันติ
จะเข้าหรอ
ไปไม่ถึง
อืม
ไปเอง
มันยังอยู่นะอีเว่ยเอามันสิมึงก็ไล่ไปฆ่าอีเว่ยสิมึงก็อ้อมคนละทางสิมึงจะมาเดินกับกูทำอีปัญญา
พอเจออะไรก็ได้ไม่ใช่การเล่น
เอาเอาเอา
โอ๊ย รอดอยู่เพราะกูสวย
เอาอย่างได้อย่างจะได้วันไหน
โอ้ยมันแฟดค่ะ
เราก็เลยวิ่งมันเอาเออ
กดผิดอีเหี้ย
ติดไม่ใช้ต้องหยุดขาย
จะกดอันนี้
โอ้
item ไปโดน ulti อีกแหละ
อีห่ามันแฟด
เลขห้ากับ R มันอยู่ใกล้กัน
อีกทีเดียวเองแม่งเอ้ย
เวลสิบหกแล้วโอ้ my god
ไม่โดนมัด มันรู้
โอ้ไม่รู้เลย
พี่มี ulti
มันจำ
มันรู้
อยู่รอสัก
มันจำ
อีเนี่ย
ใจมันจำฝังใจเลยอะ
ครู่
นี่มันรู้ละ
จบสมหน้าอีควายอยู่ในนี้
Show them the power of an Iceborn.
มีคน teleport มาอีเว่ยมาอี teleport มา
อีเวอร์แฟดแล้วนะ
อยากเปิดแม่งชุดเดียวตายหามากเลย
กูจะได้ค่าหรือที่แฟดแฟดแฟด ไปบนแล้วกัน
จะได้ของ
เวลสิบหกเลยเหรอกาเลนเกิน
สู้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าอีกสี่ตัวเอาได้อยู่
That has strangled our people. It is a tale of failure.
เข้ามามันแฟดขึ้นมาสับหัวกูแล้วก็หมุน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 ดีนะมันไม่ติ น่าจะไม่มี
คือทั้งแบบเจาะเกาะด้วยนะเนี่ย
ก็ฆ่ากาเลนได้ก็จบอะ
เจาะเกาะ เลือด
ระวังแบนอันติพังไฟ อยากอันติเข้ากลางจัง แต่กลัวโดนแล้วพี่ชูเข้าไปแล้วมันมีตัวซ้อนอะ
เลือดทางกว่า
อ๋อรอรอนี่นะ
Bring peace to the North.
ได้ได้ได้
The South
กูอยู่กูอยู่เหมือนกัน
อุ๊ยกระสุนโดน
See how close they can get.
ปุ๋ยอยู่นี่
มันดัก หวาดมันเยอะมาก มันอันติไปแล้ว
ไม่ได้โดนตายเองอีก
ลูเซียนไม่มีบทใช่
ระวังข้างหลังนะ
รู้บอดอะไรอ่ะ
หวาดยาวมันเยอะ มึงดูหวาดยาวมัน
ระวังข้างหลัง
อาร์ตี้ตีได้
อย่างนี้
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
ตรงไปสองคนเลยนะคะ
อาร์ตี้ถอย อาร์ตี้ถอย
เกียร์ที่ตอนเนี้ย
หนีไปเลยเพื่อนผลักให้แล้ว อาร์ตี้วิ่งหนีไป
ไอ้อะพี่เร็วหนีมา
โอ้ย
โอ้โหก็ยังไงเนี่ย
ช่วยด้วย
ช่วยได้อยู่ ยังพอช่วยได้อยู่ช่วยช่วยช่วยหน่อย
เอาไหมเอาไหม ให้เข้าไหม
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ยังพอช่วยได้อยู่เห็นไหมอาร์ตี้มันทำได้ ถึงแม้มันจะโง่ก็ตามกูยิงอาร์ตี้ขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยกูไม่ได้
อ่าไม่โดนไปละ
แอสซิสได้ไงอ่ะ
Volibear, the thousand
อีนี่เองไง
มันโกดอะตามแมว
Enemy has been slain.
เอ้า
เอา
จบ
ออกหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่สามสูตรก็ได้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่แล้ว มันอันนี้เลย